I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุลุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ไผเข้าแพ้ฟอเรสกันสูผีวนลูปอีกแล้วนะครับปราชัยส่งท้ายปีนัตเทียมฟอเรสไร่ฟอร์มเด็ดปราบแมนยูได้เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีหมอการคิดไว้สมบูรณ์ฮีโร่ซันโวชัยพาเจ้าป่าเฮ สองหนึ่งคว้าชัยสองนัดติดขยับรั้งอันดับที่ สิบห้า ส่วนปีแสดงแพ้เป็นนัดที่ เก้า ของฤดูกาลโดยผ่านไป ยี่สิบ เกมรั้งอันดับที่ เจ็ด เหมือนเดิมนะครับอุ้ยเพื่อนรักกูกูบ่อยากเสียสายตาว่ามึงสิคักขนาดนี้บอกปีศาจแดงส่วนสิงห์มังงาท่าฝูงนะครับอาร์เซนอลของอูไนเอมิลี่ฟอร์มในบ้านแกร่งจริงนะฮะคว้าสามแต้มเกือบนาทีสุดท้ายทำให้มี สี่สิบสอง แต้มเท่ากับจ่าฝูงลิเวอร์พูลแต่ลูกได้เสียลิเวอร์พูลของพวกเราดีกว่าขณะที่เรือใบสีฟ้าเริ่มเครื่องติดมาแล้วนะครับตันแต้มไล่จี้หูดากเหลือเพียงแค่สองคะแนนแถมส่งปืนใหญ่หล่นไปอยู่ที่สี่และนี่คือ top four พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับเรือใบสีฟ้าเริ่มบี้จ่าฝูงนะครับแมนซิตี้ก็เก็บสามแต้มได้ตามเป้าเปิดรังอัดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจากประตูของโรดี้และฮูเลียนอาวาเรสส่วนฟิลโฟเดนจะสองแอสซิสต์ส่งผลให้เรือใบสีฟ้าเก็บเพิ่มมาเป็นสี่สิบแต้มตามหลังหูดากลิเวอร์พูลของเราจ่าฝูงเหลือเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับโอ้ยปีนี้คือมั่นแต่ครับพอไม่ไปน้องหูยุ่งกูยังบ่ดีอยู่แล้วมาสรุปผลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมากันหน่อยนะครับเพื่อนรักกูเฮ็ดเวียกเจ้าของอีกแล้วเทนฮากมันสิไหวบ่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง คู่แรกนะครับลูตันทาวแพ้กับเชลซีไปสามประตูต่อสองแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไป สามสอง คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สามหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองศูนย์ วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไป สามศูนย์ และคู่ดึกนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ของนูโน่เอสปิริโตซันโตเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอุ้ยเพื่อนรักโบแมนซีเรียบร้อยบ่ครับเอริกเทนฮากเสียบเพื่อนด่วนครับพ่อแม่พี่น้องต่อมานะครับเรามาสรุปตารางคะแนนล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับอันดับที่หนึ่งจ่าฝูงโอ้ยหนาวอีหลีพอแม่นาวลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแข่งไปสิบเก้าเกมมีอยู่สี่สิบสองแต้มโดยจะลงเล่นนะครับในสุดสัปดาห์นี้พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์นะครับถ้าหากชนะเราจะนำแอสตันวิลล่าไปเป็นสามแต้มอันดับที่สองรองจ่าฝูงวิลล่านะครับแข่งไปยี่สิบนัดมีสี่สิบสองแต้มแข่งมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัดนะครับอันดับที่สามแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตามมาแล้วพ่อแม่พี่น้องมันตามมาแล้วแข่งไปสิบเก้าเกมมีสี่สิบแต้มอันดับที่สี่นะครับอาร์เซนอลแข่งไปสิบเก้าเกมมีสี่สิบแต้มส่วนเพื่อนรักของเรานะครับตอนนี้หล่นไปอยู่อันดับที่เจ็ดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องแข่งไปยี่สิบนัดมี สามสิบเอ็ด แต้มเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับในฤดูกาลนี้แมนยูแพ้แล้วถึงเก้าเกมนะครับโอ้ยเพื่อนรักกูสิไหวอยู่บ่ล่ะครับส่วนท้ายตารางนะครับลูตันทาวน์อันดับที่สิบแปดนะครับแข่งไปสิบเก้าเกมมีสิบห้าแต้มเบอร์ลี่อันดับที่สิบเก้านะครับแข่งไปยี่สิบเกมมีเพียงแค่สิบเอ็ดแต้มและอันดับสุดท้ายครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่งไปยี่สิบเกมมีเพียงแค่เก้าแต้มนะครับโอ้โห มันจริงๆนะครับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะฮะบี้กันอย่างสุดๆไปเลย เจิมเอ็ดดี้ฮาวเชื่อว่าทีมของเขาสมบูรณ์แบบแต่ที่แพ้ลิเวอร์พูลในระยะหลังมานั้นเพราะความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอ็ดดี้ฮาวนะครับผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ออกมาปลุกเร้าลูกทีมของเขาอีกครั้งก่อนที่จะมีคิวบุกมาเยือนลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์วันขึ้นปีใหม่โดยเอ็ดดี้ฮาวนะครับเชื่อว่าทีมของเขานั้นสมบูรณ์แบบและมีความพร้อมเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะบุกมาเยือนลิเวอร์พูลโดยตัวของกุนซือรายนี้มองว่าทีมของเขานั้นสามารถต่อสู้กับลิเวอร์พูลได้แบบสูสี แต่สิ่งที่สร้างความแตกต่างและทำให้ทีมของเขาต้องพบกับความพ่ายแพ้นั่นก็คือความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมต้องเสียประตูและพ่ายแพ้ไปในที่สุดนะครับซึ่งในตอนนี้ตัวของเขานั้นก็ได้กำชับลูกทีมมาเป็นอย่างดีและเรียบร้อยแล้วว่าการพบกับลิเวอร์พูลนั้นพวกเขาจะต้องเล่นให้ละเอียดมากกว่านี้และเชื่อได้ว่าน่าจะได้รับผลการแข่งขันที่น่าพอใจกลับออกไปจากเกมในนัดนี้ โดยทีมเดอะแม็กพายนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยจากเกมการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกสามเกมหลังสุดรวมไปถึงการเจอกับลิเวอร์พูลสองนัดหลังสุดนั้นนิวคาสเซิลก็แพ้รวดโดยการเจอกันที่เมอร์ซี่ไซด์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนั้นลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งจากนั้นในช่วงต้นฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลก็ไปเก็บชัยชนะได้ถึงถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คและเป็นการเอาชนะแบบโกงความตายที่สะใจแฟนบอลลิเวอร์พูลไปทั่วโลกและสำหรับลิเวอร์พูลนั้นนะครับพวกเขามีสถิติที่ดีมากๆเมื่อได้ลงเล่นในสนามแอนฟิลด์รังเหย้าของตัวเองโดยลิเวอร์พูลไม่เคยพ่ายแพ้กับคู่แข่งในลีกเลยถึงสิบสองนัดติดต่อกันยามที่ได้เล่นในสนามแอนฟิลด์ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลจึงมีความมั่นอกมั่นใจอยู่พอสมควรกับเกมการแข่งขันในนัดนี้ โดยเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเรื่องนี้กับเว็บไซต์สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยเขากล่าวว่าแน่นอนว่าผมกับลูกทีมที่มีเกมที่เจ็บปวด สองถึงสาม เกมกับลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมาการมาเล่นที่สนามแอนฟิลด์นั้นเป็นเกมที่ยากเสมอและมันก็จะไม่ใช่งานง่ายกับทีมของเราอีกต่อไปแล้วเพราะลิเวอร์พูลกำลังฟอร์มดีอยู่ในเวลานี้แน่นอนว่าถ้าหากเราต้องการผลการแข่งขันที่ดีแล้วแล้วก็ทีมของเรานั้นจำเป็นจะต้องโชว์ฟอร์มการเล่นให้ดีกว่าทีมชาวบ้าน ถ้าเรางัดฟอร์มที่ดีมากๆออกมาไม่ได้รับรองว่าเกมนี้เราเหนื่อยแน่ แต่ที่ผมคิดนะตอนนี้ทีมของเราก็มีความสมบูรณ์เต็มที่และพร้อมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลแม้ว่าผู้เล่นตัวหลักบางคนของเรานั้นจะไม่พร้อมลงสนามในเกมนัดนี้ผมเตรียมแผนรับมือกับลิเวอร์พูลเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและให้ลูกทีมของผมฝึกซ้อมกันอย่างหนักสำหรับการเจอกับลิเวอร์พูลในนัดนี้โดยเฉพาะและผมก็ยืนยันได้นะครับว่าที่ผ่านมานั้นทีมของเราเล่นกับลิเวอร์พูลได้อย่างสูสีแต่ผลการแข่งขันที่ออกมานั้นมันบอกพวกเราว่าทีมของเรานั้นยังมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอจนทำให้ทีมต้องเสียประตูและพ่ายแพ้ไปในที่สุดแต่สำหรับการบุกมาเยือนลิเวอร์พูลในครั้งนี้เราได้เตรียมทีมมาดีมากเราไม่อยากจะพบกับฝันร้ายในแบบนั้นอีกแล้วเราแก้ไขจุดบกพร่องทั้งหมดไปหมดแล้วเพราะผมเจอกับลิเวอร์พูลมาแล้วหลายปีดังนั้นความท้าทายของผมในตอนนี้ก็คือการพลิกกลับมาเอาชนะพวกเขาให้ได้ในเกมในนัดนี้มันเป็นชัยชนะที่ผมเฝ้ารอมานานและผมจะมีความสุขมากๆถ้าหากสามารถบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ที่สนามแอนฟิลด์ ด่วนลิเวอร์พูลไล่ล่าตัวนิโน่กองหลังที่มีค่าตัวสุดถูกเพียงแค่หกล้านปอนด์แต่ต้องแข่งขันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และฟูลแลม สโมสรลิเวอร์พูลครับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกก็ยังคงตกเป็นข่าวกับการไล่ล่าตัวผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เข้าสู่ทีมอยู่เหมือนเดิมหลังจากที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้ใส่ชื่อของนิโน่กัปตันทีมสโมสรฟูมิเนเซ่ในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เข้าไปอยู่ในลิสต์รายชื่อแผน บี ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าหากเกิดกรณีที่ไม่สามารถคว้าตัวกอนซาโล อินาซิโอเข้าสู่ทีมตามที่วางแผนกันเอาไว้ในตอนแรก และก็ดูว่าทางด้านของนิโน่ก็มีความพร้อมเป็นอย่างมากที่อยากจะย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ โดยตามรายงานนี้มาจากอัลเฟโด เปสดุสลานะครับซึ่งเป็นนักข่าวชื่อดังชาวบราซิลที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ข่าวการย้ายทีมของนิโน่อย่างใกล้ชิดก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นดูเหมือนจะตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าทีมของพวกเขานั้นพร้อมแล้วละครับที่จะเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวนิโน่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ โดยลิเวอร์พูลนั้นนะครับต้องแย่งชิงตัวนิโน่แข่งกับทั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์และฟูลแลมสองทีมชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังพยายามที่จะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยนักข่าวรายนี้ยังยืนยันว่าลิเวอร์พูลอาจจะเซ็นสัญญาผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมมากกว่าหนึ่งคนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้และนิโน่นั้นก็น่าจะเป็นตัวแทนของเจอมาติฟที่ได้รับบาดเจ็บหนักและต้องเข้าพักรักษาตัวทั้งฤดูกาลในขณะที่ทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังมองไปที่การเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังอายุน้อยเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนเพื่อเป็นตัวแทนของเวอร์กิล ฟานไดค์และเป็นการจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ในระยะยาวและนีโน่นั้นก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ลิเวอร์พูลเล็งเอาไว้ตั้งแต่แรก โดยสาเหตุที่ลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของนิโน่นั้นนั่นก็คือเนื่องจากการที่นักเตะรายนี้เป็นถึงกัปตันทีมของสโมสรฟูมิเนเซ่ทีมดังในลีกบราซิลแต่กลับมีค่าตัวในการย้ายทีมสุดถูกเพียงแค่เจ็ดล้านยูโรหรือราวเพียงแค่หกล้านปอนด์เท่านั้นและที่สำคัญก็คือนิโน่นั้นถูกเรียกตัวติดทีมชาติบราซิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้โอกาสถูกส่งลงสนามสี่สิบห้านาทีแรกในเกมนัดล่าสุดในทีมชาติบราซิลที่พ่ายแพ้ต่อทีมชาติอาร์เจนตินาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อเดือนที่แล้วดังนั้นการที่นักเตะที่มีโปรไฟล์ดีแต่มีราคาสุดถูกเพียงแค่หกล้านปอนด์เท่านั้นนั่นทำให้ลิเวอร์พูลมองว่านั่นเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะคว้าตัวผู้เล่นรายนี้เข้ามาเป็นส่วนเสริมที่ดีในทีมเพื่อเกิดกรณีที่มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บแบบไม่คาดคิดเหมือนกับในตอนนี้นั่นเองนะฮะ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเตรียมปาดหน้าแย่งชิงตัวเจ้าเนเวสแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด สโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ในตอนนี้กำลังถูกจับเชื่อมโยงอยู่กับดีลการย้ายทีมของเจ้าเนเวสกองกลางตัวเก่งจากสโมสรเบนฟิก้าหลังจากที่ในตอนแรกนั้นทีมไปแสดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไอ้เพื่อนรักนั้นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นดาวรุ่งรายนี้อย่างยาวนานนะครับแต่จู่ๆวันนี้ชื่อของสโมสรลิเวอร์พูลพวกเราก็ได้ถูกทางด้านของสื่อในประเทศโปรตุเกสจับไปเชื่อมโยงกันเฉยเลยว่ากำลังเตรียมที่จะปาดหน้าผู้เล่นรายนี้ไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งเหมือนกับอยู่การย้ายทีมของดาร์วินนูนเยสในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ โดยรายงานนี้มาจากโอโจโกนะครับสื่อชื่อดังในประเทศโปรตุเกสที่มีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้กำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของเจ้าเนเวสกองกลางพรสวรรค์สูงในวัยเพียงแค่สิบเก้าปี ที่กำลังโชว์ฟอร์มลุกเป็นไฟในซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสอยู่ณเวลานี้และจากข่าวที่ออกมานั้นก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็ได้กลายเป็นทีมล่าสุดที่โดดร่วมวงไล่ล่าตัวผู้เล่นรายนี้เข้าสู่ทีมเช่นเดียวกันกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและบาร์เซโลนาต่างก็จับจ้องดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้แบบตามไม่กระพริบแต่ถึงกระนั้นนะตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นถูกยกย่องว่าเป็นทีมขึ้นนำและมีโอกาสที่จะได้ตัวยอดกลางกลางดาวรุ่งรายนี้เข้าสู่ทีมมากที่สุดในเวลานี้นะครับ อย่างไรก็ตามดีลการย้ายทีมของเจ้าเนเวสอาจจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับหลายๆทีมโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนาหลังจากที่ในตอนนี้ทางสโมสรเบนฟิก้านั้นกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะปกป้องนักเตะดาวรุ่งรายนี้จากหลายๆทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปที่หิวกระหายโดยณตอนนี้เจ้าเนเวสมีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่ล้านปอนด์เลยทีเดียวและก็ดูเหมือนว่าทางด้านของเบนฟิก้านั้นกำลังเตรียมที่จะต่อสัญญาใหม่ให้กับเจ้าเนเวสอีกด้วยและจะเพิ่มค่าฉีกสัญญาไปเป็นห หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนว่าด้วยราคาค่าตัวที่มหาศาลขนาดนี้ลิเวอร์พูลคงจะไม่เอาด้วยกับดีลนี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ที่นั้นทางด้านของโอโจโกสื่อชื่อดังในประเทศโปรตุเกสก็กลับมายืนยันว่าลิเวอร์พูลพร้อมแล้วที่จะต่อสู้เพื่อแย่งชิงตัวเจ้าเนเวสแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไอ้เพื่อนรักในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้และต้องการที่จะปาดหน้าทีมปีศาจแดงในดีลการย้ายทีมของเจ้าเนเวสอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยประสบความสำเร็จในดีลการย้ายทีมของดาร์วินนูนเยสที่ณตอนนั้นลิเวอร์พูลสามารถปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคว้าตัวดาร์วินนูนเยสไปครอบครองได้ในที่สุดจนทำให้แฟนบอลปีศาจแดงต่างหัวร้อนไปตามๆกันแต่ถึงนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากบนโลกโซเชียลมีเดียนั้นก็มองว่าข่าวที่ทางโอโจโกนำออกมาเสนอนั้นก็ถือได้ว่ามีโอกาสน้อยมากๆที่ลิเวอร์พูลจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับดีลนี้เพราะกองกลางของลิเวอร์พูลณเวลานี้แข็งแกร่งเป็นอย่างมากอยู่แล้วและอีกทั้งการที่เจ้าเนเวสมีค่าสัญญาสูงถึงหนึ่งร้อยสามล้านปอนด์นั้นก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลคงไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับดีลนี้อย่างแน่นอนดังนั้นข่าวดังกล่าวนี้นะฮะให้มองเป็นเพียงแค่ข่าวสีสันเท่านั้นนะครับเพราะมีโอกาสน้อยมากที่ข่าวดังกล่าวนี้จะเป็นเรื่องจริงเพราะลิเวอร์พูลยังไม่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดีลของเจ้าเนเวสมาก่อนแล้วจู่ๆจะมายื่นข้อเสนอแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในทันทีได้อย่างไร เจ เค จี้หงอย่างหงอยแม้ไร้โมซาลาห์คิดจะเดินหน้ามันอยู่ที่ใจเห็นด้วยกับบอสเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทำใจดีสู้เสือกับช่วงเวลาที่ไร้ขุนขวานคนสำคัญโมเมดซาลาห์ที่ไปเตะแอฟริกันคัพออฟเนชั่นปี สองพันยี่สิบสาม แก่ทีมชาติอียิปต์โดยกระตุ้นพวกพ้องน้องพี่ที่ยังอยู่ให้เค้นผลงานทดแทนท็อปสกอร์ซาลาห์มีส่วนร่วมกับ สิบเก้า ประตูในลีกฤดูกาลนี้โดยซาลาห์ยิงไป สิบสอง ลูกกับ เจ็ด แอสซิสต์คิดเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนที่ทีมได้ทำประตูตลอดครึ่งแรกของฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สามสิบเก้า ประตูจึงเกิดความกังวลว่ากุนซือในวัย ห้าสิบหก ปีเจอร์เก้นคล็อปจะรับมือกับช่องโหว่ตรงนี้อย่างไรเพื่อเกิดว่าโมเมดซาลาห์เข้าชิงแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเหมือนกันก่อนอีกซึ่งบอสดอยส์พร้อมผลักภาระแก่กองหน้าคนอื่นต้องก้าวขึ้นมาแผนระยะยาวขึ้นกับว่าใครพร้อมใช้งานกันบ้างเจอร์เก้นคล็อปเปิดปากในงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนพบกับนิวคาสเซิลในวันที่หนึ่งมกราคมนักคนนี้ก็เจอมาแล้วนะในหนก่อนที่ทีมชาติของโมซาลาห์และซาดิโอมาเน่ผ่านเข้าชิงชนะเลิศด้วยกันซึ่งเราก็ผ่านมันมาได้ทุกทีนั่นแหละเราทราบตั้งแต่นั้นว่าแอฟริกันคัพออฟเนชั่นจะติดตอนไหนแม้ซาลาห์ต้องลาไปแข่งให้กับทีมชาติตอนนั้นของศึกอีด้านก็คือเอเชียนคัพสำหรับวัตตุรุเอนโดอีกด้วยทีมทราบล่วงหน้าก่อนหน้านั้นก็ต้องหาทางรับมือกันไปแล้วเราจะเอาอยู่นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่เจอร์เก้นคล็อปออกมารวมแรงร่วมใจพูดปลุกเร้าทุกคนภายในทีมลิเวอร์พูลสุดยอดจริงๆครับบอส เห็นด้วยหรือไม่ริชาร์ดเปรียบโชต้าเฉียบคมยังกับโอเลกุนาโซชาไมเคิลริชาร์ดนะครับกูรูที่เป็นอดีตแข้งชื่อดังออกมาเปรียบดิโกโชต้าดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสของลิเวอร์พูลว่าจบสกอร์เฉียบคมเหมือนโอเลกุนาโซชาอดีตแข้งดังของแมนยู โชต้าเพิ่งสลัดเดี้ยงคืนฟลอยาและกลับมาทำประตูให้กับทีมได้ในทันทีในเกมที่หงแดงบุกพิชิตเบอร์ลี่ สองศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาล่าสุดริชาร์ดออกมากล่าวว่าพวกเขาลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สร้างโอกาสได้มากมายและเขาดิโกโชต้าที่เพิ่งกลับมาลงสนามแต่เขาก็จบสกอร์ทุกครั้งมันเป็นประตูหมดเลยบางทีมันก็น่าตลกนะผมว่าเขากลายเป็น new โอเลกุนาโซชาไปแล้วแฟนๆเห็นด้วยหรือไม่ ยังเชื่อมือเป๊ปอลันเชลเลอร์ฟันธงยกแชมป์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อลันเชลเลอร์อดีตกองหน้าคนดังของทีมชาติอังกฤษและนิวคาสเซิลยังคงมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครองได้สำเร็จแม้ตอนนี้พวกเขาจะอยู่อันดับที่สามหลังจากหลังลิเวอร์พูลอยู่เพียงแค่สองคะแนนแล้วก็ตามนะครับอลันเชลเลอร์ถูกถามว่าเขาคิดว่าใครจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและ top four จะมีทีมไหนบ้างซึ่งตำนานของนิวคาสเซิลก็ได้ตอบว่าแชมป์คือแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ หนึ่งถึงสี่ จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและแอสตันวิลล่าผมอยากใส่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเข้าไปด้วยนะแต่ผมทำไม่ได้โดยสถานการณ์ล่าสุดในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลยังคงนำเป็นจ่าฝูงมี สี่สิบสอง แต้มตามมาด้วยอันดับที่สองแอสตันวิลล่านะครับมี สี่สิบสอง แต้มเท่ากันแต่แข่งมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัดส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามแล้วครับอันดับที่สามโดยแข่งไป สิบเก้า นัดมี สี่สิบ แต้มนะครับบี้กันมันจริงๆ ครบปีแล้วกัปโปยาวหอมหงสุดมหัศจรรย์แฟนบอลน่าทึ่งเคอรี่กัปโปนะครับกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ที่ย้ายมาสู่แอนฟิลด์ครบปีก็ได้กล่าวยกย่องสโมสรลิเวอร์พูลว่าเป็นสโมสรที่สุดมหัศจรรย์และเป็นครอบครัวที่ใหญ่ที่มีแฟนบอลที่น่าทึ่งให้การสนับสนุนและในวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายจากพีพีไฮโอเฟนนะครับมาเมื่อตลาดมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม แต่ถึงเวลานี้นะครับโคดี้กัปโปช่วยลิเวอร์พูลเกิน หนึ่งร้อย นัดไปแล้วทำได้ สิบสี่ ประตูรวมทุกรายการนับเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วมันจะยิ่งทวีขึ้นเมื่อทีมสามารถมีแชมป์ติดมือ เป็นปีที่เต็มไปด้วยโมงยามดีๆอาจมีช่วงน้อยกว่าดีบ้างแต่ผมมีความสุขที่มาอยู่ตรงจุดนี้หวังว่าช่วงเวลาแห่งความงดงามจะมาถึงกัปโปกล่าวผมรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านและคิดว่าสโมสรสุดยอดมากเหมือนครอบครัวใหญ่แฟนบอลก็น่าทึ่งในทุกๆเกมและแสดงความรักที่มีต่อเราผมซาบซึ้งและก็รักการอยู่ที่นี่ผมหวังประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดในส่วนตัวและส่วนรวมโดยเฉพาะของทีมเรามีเป้าหมายมีความฝันที่ยิ่งใหญ่เราทำงานหนักเพื่อไปให้ถึงสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามา มันต้องอาศัยเวลาสักพักเพื่อปรับตัวแต่ผมสัมผัสได้ว่าที่นี่เหมือนกับบ้านตั้งแต่แรกเป็นสโมสรที่มหัศจรรย์และหวังว่าโมงยามที่สวยงามจะมาหาผมจากนี้และมาสู่ทีม ใช่ค่อยเซ็นโรมาโน่บอกหงไม่ได้กระตือรือร้นในตลาดเดือนมกราคมมากนัก ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังเรื่องตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดเผยว่าผู้บริหารของลิเวอร์พูลไม่ได้แสดงออกถึงความกระตือรือร้นมากนักในการเสริมทัพในหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ตลาดซื้อขายนักเตะกำลังจะกลับมาเปิดกันในวันที่หนึ่งมกราคมนี้ นั่นเป็นโอกาสอันดีที่ลิเวอร์พูลเสริมความแข็งแกร่งสำหรับการทำศึกระยะยาวอย่างไรก็ตามดูเหมือนฝั่งลิเวอร์พูลไม่ได้กระตือรือร้นมากนักในเรื่องนี้ ยังไม่มีอะไรใกล้เข้ามาลิเวอร์พูลยังคงเป็นเช่นเดิมสำหรับโคดี้ กักโปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วหากพวกเขาพบโอกาสที่เหมาะสมและนักเตะที่ใช่ก็โอเคพวกเขาจะไปเซ็นสัญญานักเตะไม่เช่นนั้นพวกเขาก็สบายดีกับทีมที่พวกเขามีโรมาโน่กล่าวพวกเขาไม่ได้แสดงความสนใจมากนักแม้แต่ในตำแหน่งกองกลางผมเห็นผู้เล่นหลายคนถูกนำชื่อมาเชื่อมโยงกองกลางหลายคนเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลแต่พวกเขาก็ไม่ได้มุ่งมั่นมากกับเรื่องนั้น แฟนอาร์เซนอลหายคาใจไหมเผยคลิปคลี่คลายประตูฉงนเกมแพ้เวสต์แฮม เปิดคลิปพิสูจน์อาร์เซนอลนะครับมีอันต้องเสียตำแหน่งจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างถาวรให้กับลิเวอร์พูลหลังจากบูเกมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยพวกเขาพ่ายคารังต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป สองศูนย์ ชนิดที่ทีมเจ้าบ้านไม่สบอารมณ์ที่เสียประตูแรกให้กับทีมเยือนอย่างน่ากังขาอาร์เซนอลหล่นมาอยู่เป็นทีมรองจ่าฝูงอย่างเป็นการจนได้ในเกมที่พ่ายแพ้ต่อเดอะแฮมเมอร์ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมโดยประตูแรกโทมัสชูเชกซัดให้ทีมเยือนขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ สิบสาม ซึ่งก่อให้เกิดความคลางแคลงใจว่าบอลหลุดออกจากเส้นหลังไปแล้วหรือยังก่อนที่จอร์ดโบเวนจะตบไปที่หน้าปากประตูต่อจังหวะดังกล่าวนะครับเจ้าหน้าที่ วี เอ อาร์ ได้ใช้เวลาเช็คอยู่นานราวสามนาทีครึ่งและไม่มีมุมกล้องไหนสามารถพิสูจน์ได้ว่าบอลหลุดออกจากเส้นหลังไปแล้วหรือยังเนื่องจากเท้าของโบเว่นบังมุมกล้องที่เส้นหลังเอาไว้อย่างมิดชิดพอดิบพอดีเป็นที่สุดอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วก็มีการยืนยันให้ The Hammer ได้สกอร์ขึ้นนำโดยส่งผลให้ทีมเจ้าบ้านก็ไม่แฮปปี้ตามคาดกระทั่งล่าสุดได้มีการนำคลิปในจังหวะดังกล่าวมาตีแผ่โดยริชาร์ดคีกับแอนดี้เกรย์สองพิธีกรจากช่อง Being Sport ถกกันถึงประตูดังกล่าวหลังจบเกมโดยมีการใช้เทคโนโลยีซูมภาพมาชี้ชัดและปรากฏว่าบอลที่โบเว่นจ่ายให้ชูเชกกระทุ้งประตูไปนั้นไม่ออกเส้นหลังแบบเต็มใบแต่เป็นไปได้อย่างฉิวเฉียดอย่างยิ่งซึ่งทำให้ยากที่ วี เอ อาร์ จะชี้ขาดในตอนแรกได้ก่อนที่จะประกาศให้เป็นสกอร์ นี่คือสุขาลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ